สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
แหล่งวัฒนธรรมในชุมชน สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่วันที่สดใสอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเคย แต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ น้องๆ เคยสังเกตสถานที่สำคัญในชุมชนบ้างไหมครับ ว่าสถานที่เหล่านั้นมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะไปศึกษาเรื่องนี้กันครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ ช่วยกันดูภาพเหล่านี้ทีนะครับ แล้วช่วยกันตอบหน่อยนะครับว่าในชุมชนของน้องๆ มีสถานที่เหล่านี้หรือไม่ วัด ตลาด พิพิธภัณฑ์ มัสยิด โบสถ์คริสต์ โบราณสถาน โบราณวัตถุ น้องๆครับ เราจะเห็นนะครับว่าแต่ละชุมชนนั้นจะมีวัด ตลาด พิพิธภัณฑ์ โบราณวัตถุ โบราณสถาน หรือบางชุมชนก็จะมีมัสยิด และโบสถ์คริสต์อยู่ภายในชุมชน ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนที่น่าภาคภูมิใจนะครับ น้องๆครับ สถานที่เหล่านี้มีความสำคัญต่อชุมชนของเรานั้น ก็เพราะว่าสถานที่ต่างๆ ทั้งวัด ตลาด พิพิธภัณฑ์ และสถานที่อื่นๆ ถือเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นวัฒนธรรมของชุมชนที่ช่วยสะท้อนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับ เป็นสิ่งที่ช่วยแสดงให้เราเห็นถึงแหล่งวัฒนธรรมชุมชน เช่น วัดในแต่ละชุมชนก็จะมีเอกลักษณ์แต่ละแห่งที่แตกต่างกันไป ตลาดในแต่ละท้องที่ก็แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ถือได้ว่าสถานที่ต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนความเป็นไทยและสะท้อนความเป็นชุมชนนั้นได้อย่างดีเลยครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับ พ่อแม่จึงพาพลอยไปเที่ยวที่ต่างจังหวัด โดยพ่อกับแม่เลือกที่จะไปเที่ยวที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีกันครับ
พ่อคะ เราจะไปที่ไหนกันก่อนดีคะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันที่ตลาดกันก่อนดีไหม
ก็ดีนะพ่อ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน ไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วกันนะ
แน่นอนอยู่แล้วสิแม่ มาที่ราชบุรีทั้งทีจะไม่ไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกได้ยังไงกัน
ที่นี่ต้องมีชื่อเสียงมากเลยนะคะ ไปกันค่ะคุณพ่อคุณแม่ หนูหิวแล้วล่ะ
ถึงแล้วจ้าแม่ลูก
ตลาดไม่เหมือนบ้านเราเลยนะคะ ร้านค้าพวกนี้ยังเป็นไม้อยู่เลย โอ้ นั่นมีเรือด้วยค่ะ เขาพายไปไหนกันเหรอคะ
เขาพายเรือมาขายของกันจ้า พลอยเห็นไหมลูกว่าบนเรือจะมีสินค้าอยู่เต็มเลย
แล้วเราจะซื้อของยังไงล่ะคะ ต้องพายเรือไปซื้อด้วยหรือเปล่าคะคุณแม่
ไม่ต้องหรอกจ้า เดี๋ยวเราลงไปที่ท่าน้ำตรงนั้น แล้วถ้าเราอยากจะซื้ออะไร เดี๋ยวเขาก็จะพายเรือมาเทียบท่าน้ำเองจ้า
ดีจังเลยนะคะ ไม่เหมือนตลาดที่บ้านเราเลย
ก็ที่ตลาดเนี่ยมีมาตั้ง100 กว่าปีแล้ว เพราะแถวนี้มีคลองอยู่ คนแถวเนี้ยจึงได้ใช้ประโยชน์จากคลองในการเดินทาง การค้าขายในสมัยก่อนก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะจ้า แล้วที่นี่ก็มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ไว้ด้วย เราก็เลยยังคงพบเห็นการค้าขายแบบในสมัยก่อนที่นี่ยังไงล่ะ
ค่ะ หนูไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะ
ว่าแต่พลอยจะกินอะไร เดี๋ยวแม่จะสั่งให้
เดี๋ยวหนูเลือกก่อนนะคะ มีของกินเยอะแยะไปหมดเลย
น้องๆเห็นไหมครับว่าตลาดที่เป็นแหล่งซื้อขายสินค้าในแต่ละที่ยังคงมีความแตกต่างกันนะครับ สิ่งแตกต่างเหล่านี้ล้วนเป็นเอกลักษณ์และแสดงถึงแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนของท้องถิ่นนั้นได้อีกด้วยครับ แล้วที่ตลาดในชุมชนของน้องๆเหมือนหรือว่าแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรกันบ้างครับ น้องๆครับให้น้องๆจับคู่ภาพสถานที่ในชุมชนที่สำคัญให้ถูกต้อง โบสถ์คริสต์ มัสยิด พิพิธภัณฑ์ วัด ตลาด น้องๆครับ ไม่เฉพาะแค่ตลาดเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกันไป แม้แต่สถานที่ที่สำคัญทางศาสนา ก็ยังมีความแตกต่างกันด้วยครับ ถือเป็นลักษณะเฉพาะของประเทศไทยที่ไม่เหมือนกับประเทศอื่น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจที่เราควรช่วยกันอนุรักษ์และรักษาให้คงอยู่ต่อไปนะครับ หวังว่าน้องๆคนเก่งทุกคนจะสามารถตอบกันได้นะครับ ในครั้งนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนที่สำคัญกันแล้วนะครับ สำหรับในครั้งหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของความภาคภูมิใจของเราที่มีต่อท้องถิ่น จะเป็นยังไงนั้น น้องๆต้องคอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ สำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ